สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาปรับปรุงแก้ไขคอกวัวนะครับที่อยู่ใต้ร่มไม้นะครับ ตอนนี้สภาพ ข้างในก็ยังเละเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ฝนหยุดตกมา เกือบ1 อาทิตย์แล้วนะครับ แห้งแล้วนะครับแต่ มีสภาพที่ เละๆแบบนี้ครับแต่ก็แห้ง นะครับแต่มีรอย การเหยียบย่ำของวัวนะครับช่วง ที่ฝนตกหนักนะครับ วันนี้ก็จะมาปรับปรุงนะครับ เอาดินมาถมยกระดับให้สูงขึ้นนะครับ แล้วก็แก้ไข ถังกระสีบริเวณจั่วนะครับเหมือนจะมีน้ำหยดอยู่ 2-3 จุดนะครับ ก็จะเตรียมคอกวัวไว้เพื่อ รองรับนะครับว่าจะหาวัวมาอีกสักตัว2ตัวมาใส่ไว้ในคอกนี้นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาวัวแบบไหนนะครับ ก็ คิดไว้ว่าจะเอา วัวท้องหรือไม่ก็เป็นคู่แม่ลูกนะครับมาสัก1โคมนะครับ แต่ต้องจัดการเรื่องคอกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ คงจะ เป็นบริเวณคอกเนี่ยครับที่จะต้องดำเนินการนะครับส่วน รางอาหารรางน้ำนี่ก็ คงไม่ต้องปรับปรุงแล้วนะครับ รางน้ำผมก็ใช้ ถัง100 ลิตรนะครับมาผ่าครึ่งนะครับ เป็นรางน้ำนะครับ ส่วนรางอาหารรางหญ้าก็จะเป็นถังกระสียาว 1.5 เมตรนะครับ150 เซนติเมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่90 เซนติเมตรนะครับ ก็ผมเอามาทำเป็นรูป ตัว U นะครับก็จะได้ความกว้างของรางอาหารอยู่ที่75นะครับ75 เซนติเมตรนะครับ ก็เพียงพอนะครับสำหรับวัว 1-2 ตัวนะครับ คอกนี้ก็มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ4 เมตรคูณ8 เมตรนะครับ ก็จะกว้างกว่าคอกที่ อยู่กลางทุ่งนาหน่อยนะครับแต่ก็ ตรงนี้มันอยู่ในร่มนะครับ อยู่ในร่มต้นไม้นะครับก็เหมาะสำหรับช่วงหน้าร้อนนะครับ ช่วงหน้าร้อนช่วงหน้าแล้งนะครับที่มีแสงผ่านนะครับ นี่วันนี้ก็มีแสงแดด สาดส่องมานะครับแต่ กิ่งไม้เงาไม้มันเยอะนะครับไม่สามารถที่จะลอดเข้าไปอยู่ในคอกวัวได้ครับต้องปรับปรุงแก้ไขตัดแต่งกิ่งต้นไม้นะครับเพื่อให้แสงแดดส่องไปในคอกวัวนะครับ นี่ครับกองดิน เดี๋ยวก็จะขุดกองดินจากตรงนี้ครับ ไปถมในคอกวัวนะครับเพื่อให้มันสูงขึ้นนะครับ สูงขึ้นจากนั้นก็จะ หา แกบนะครับหาแกบหา ฟางนะครับมาปู นะครับ เดี๋ยว มาขุดดิน ใส่บริเวณนี้กันนะครับ ยกระดับให้มันสูงหน่อยนะครับ ครับคอยติดตามชมนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยติดตาม ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอขอบคุณครับ เดี๋ยวมาติดตามการ ทำงานนะครับขุดดินใส่คอกนะครับ วันนี้คงทั้งวันแล้วครับ ครับช่วงบ่ายมาต่อก็ได้แค่นี้นะครับ พอดีวันนี้ มีพายุฝนเข้ามานะครับ นี่ครับก็สูงขึ้นประมาณ6 นิ้ว 6-7 นิ้วแล้วนะครับ ก็คงจะพอแค่นี้ก่อนนะครับบริเวณที่เขาอยู่ครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ้าหาวัวได้นะครับค่อยหา แกบกับ ฟางนะครับมารองพื้นอีกรอบนึงนะครับ นี่ครับ ก็สูงขึ้น ประมาณ 5-6 นิ้วแล้วนะครับ นี่ครับสูงกว่าพื้นปกติ นะครับสูงกว่าพื้นปกติไปประมาณนี้ครับ แต่ก็ดินก็ยังไม่ค่อยแน่นนะครับเดี๋ยว ก็อาจไปครับช่วงที่ระหว่างที่หาวัวอยู่นี่ครับ ก็ไม่รีบนะครับ รออีกประมาณสักกลางเดือน นะครับรอตลาด วัวเปิดนะครับ เราไปหาซื้อวัวตามตลาดมันก็จะมีให้เลือกได้เยอะนะครับพอเปรียบเทียบกันได้นะครับ ถ้าเราไปซื้อจากชาวบ้านเนี่ยบางครั้ง มันอยู่แค่ตัวสองตัวการมองมันก็ดูสวยนะครับ แต่ถ้าเป็นตลาดนัดนี่ก็ เราเปรียบเทียบได้หลายคู่หลายตัวนะครับ หลายราคา ทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายนะครับเนาะ เดี๋ยวคงจะประมาณกลางเดือนครับผมจะ หาวัวมาใส่คอกนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ เนี่ยครับ ฝนก็เริ่มตกนะครับ ก็กะว่า หลังจากถมดินเสร็จแล้วก็จะตัด กิ่งสักนะครับกิ่งต้นสัก ที่มันบังแสงจากดวงอาทิตย์ช่วงบ่ายนะครับ ก็จะตัดออก เพื่อให้แสงได้สอดส่องมาที่คอกวัวครับแต่ตอนนี้ฝนตกครับเนี่ยครับ ฝนตกมาแล้วครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะ ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาดู มากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ